คุณถือหุ้นอยู่ในพอร์ตกี่ตัว ห้า ตัว สิบ ตัว หรือ ยี่สิบ ตัว เชื่อหรือไม่ว่าผลตอบแทนส่วนใหญ่ที่คุณได้อาจมาจากหุ้นเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น คลิปนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ในโลกการลงทุนพร้อมเจาะลึกว่าทำไมการเลือกหุ้นอย่างพิถีพิถันเพียงไม่กี่ตัว จึงอาจเป็นกลยุทธ์ที่สร้างความมั่งคั่งได้มากกว่าการกระจายความเสี่ยงแบบธรรมดา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือมองโลกผ่านตลาดหุ้นตอนกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ในโลกการลงทุนเมื่อหุ้นส่วนน้อยสร้างผลตอบแทนส่วนใหญ่ ความจริงที่นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่รู้ผลตอบแทนที่แท้จริงในพอร์ตของคุณ จากสถิติในตลาดหุ้นสหรัฐมีการศึกษาที่ชี้ให้เห็นว่าผลตอบแทนในระยะยาวของตลาดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกขับเคลื่อนโดยหุ้นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง และมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ในขณะที่หุ้นส่วนที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยหรือแม้กระทั่งขาดทุนเล็กน้อย กับดักของการกระจายความเสี่ยง เมื่อ diversification มากเกินไป การถือหุ้นจำนวนมากเกินไปอาจทำให้เราต้องใช้พลังงานในการติดตามและวิเคราะห์ที่มากเกินไปด้วย จนไม่สามารถทำความเข้าใจธุรกิจแต่ละตัวได้อย่างลึกซึ้ง เราจะตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่า diversification ซึ่งเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในหุ้นคุณภาพต่ำ จนทำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นไปตามดัชนีตลาด เล่นเกมแห่งคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ แนวคิดการลงทุนแบบ concentration การลงทุนในลักษณะนี้ไม่ใช่การเพิ่มความเสี่ยงแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่คือการเลือกหุ้นที่ตนเองเข้าใจและมั่นใจในพื้นฐานอย่างแท้จริงเพียงไม่กี่ตัว ซึ่งต้องมาจากการวิเคราะห์เชิงลึกที่ครอบคลุมทุกมิติทั้งธุรกิจหลัก ทีมผู้บริหาร ความได้เปรียบในการแข่งขัน และโอกาสในการเติบโตระยะยาว การโฟกัสที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างหนักแน่น และสามารถถือหุ้นในระยะยาวได้แม้ในยามที่ตลาดผันผวน การทำความเข้าใจในกฎ แปด ดสิบ ยี่สิบ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณลงทุนในหุ้นเพียง หนึ่งถึงสอง ตัวแบบไร้เหตุผล แต่คือการเปลี่ยน mindset จากการสะสมหุ้นไปเป็นการคัดเลือกหุ้นที่ดีที่สุด และมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ดีที่สุดสำหรับพอร์ตของคุณ คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ แล้วคุณล่ะถือหุ้นกี่ตัวในพอร์ต มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ